สวัสดีครับ ผมชื่ออนุรักษ์คำศรีครับ ปัจจุบันทำงานประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปครับ ผมเริ่มมีความรู้สึกเอ่อเจ็บหลังปวดกระดูกตอนอายุประมาณ ยี่สิบ ปีครับ แล้วใช้แรงงานเยอะพออายุมากขึ้นมันก็เลยเริ่มปวดกระดูกที่หลังก็ที่หัวไหล่ครับ ผมตอนปวดกระดูกนี่ทำให้ทำไปทำงานลำบากครับ จะทำอะไรก็เจ็บไปหมด คราวนี้พอจะยกของแหลกก็ปวดแขนปวดหลังครับ มันทำให้มีผลต่อชีวิตมากครับ แต่ก็ถือเป็นโชคดีของผมครับ ผมได้รู้จัก Dulyn Sure มาจากเอ่อเพื่อนบ้าน แล้วก็คนรู้จักไมเกรนเขาแนะนำมา แล้วก็ดูจาก YouTube Google อะไรพวกนี้ ก็เลยได้ลองใช้ดูครับว่าดีหรือเปล่าครับ เอ่อที่ผมไว้วางใจ Dulyn Sure ก็เพราะผมเห็นคนที่เคยเป็นแล้วปวดเลิกเกี่ยวกระดูกเขาปวดเขาได้ลองใช้ดูแล้วเขาดีขึ้น ผมก็เลยลองมาใช้บ้าง คราวนี้พอได้ลองกับตัวก็ดีขึ้นจริงครับสำหรับคนที่แบบมีโรคปวดกระดูกเกี่ยวกับตรงนี้ลองลองกินดูนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณเอ่อสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนนะครับ เห็นผลทันทีครับ มันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ ลองดูครับ Dulyn Sure ครับเอ่อเกี่ยวกับรสชาติ Dulyn Sure นะครับ รสชาติก็อืมไม่เลี่ยนนะครับ หวานมันอร่อยดี ก็ลองกินดูได้ เด็กหรือผู้ใหญ่ก็ได้หมดครับ หลังจากที่ได้กินนม Dulyn Sure หลังที่ผมปวดหลังปวดข้อศอกปวดกระดูกมานานนะครับ ก็มีอาการเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากที่กินมาประมาณระยะเวลา หก เดือนแล้ว อาการปวดหลังหรือว่าปวดศอกจะค่อยๆทุเลาลงไปครับ ตอนนี้เยี่ยมมากครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้ Dulyn Sure มาได้สักระยะหนึ่งก็มันดีขึ้นเห็นผลจริงๆครับ แล้วก็คราวนี้ผมก็จะแนะนำพวกเพื่อนๆที่มีอาการปวดกระดูกปวดอะไรก็แล้วแต่ ผมก็จะแนะนำให้เขาไม่ไม่ว่าจะเป็นลุงป้าน้าอาให้มาใช้ Dulyn Sure เหมือนกันครับ